ภัยรายวัน โดยสุคนธ์ ชัยอารีย์ ตอน นายกฝึกงาน รัฐมนตรีชั่วคราว คนไทยยังห่วงใยชีวิตของทุกคนที่ตกอยู่ในวงล้อมสงครามกลางเมือง ระหว่างอิสราเอลและฮามาส ที่คนไทยไปใช้แรงงานจำนวนหลายหมื่นที่นั่นมาอย่างยาวนาน หลายชีวิตที่รอดตาย รอการกลับมากับตัวประกันบาดเจ็บและเสียชีวิตอีกจำนวนหนึ่ง ยังตกอยู่ในวงล้อมในสนามรบแห่งความรุนแรง ที่ยังมองไม่เห็นช่องทางสันติภาพจะเกิดขึ้นได้หรือไม่ มหาอำนาจที่หนุนหลังต่างฝ่ายต่างกระหายเลือด คิดฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กันอยู่ รัฐบาลไทยเพื่อไทยกับพรรคร่วมรัฐบาล 11 พรรคสเปะสปะ ช่วยกันคิดช่วยเหลือแรงงานไทยกลับบ้านเราต่อไปอีกนานแค่ไหน เหมือนแค่มือสมัครเล่น เหมือนเด็กฝึกงานในบริษัทเอกชน เครือข่ายนายกที่ชัดเจนมองเห็นในขณะนี้ หลายปัญหาที่เขาได้ลืมหน้าลืมหลัง หลงหลงลืมลืม สะท้อนให้เห็นการขาดประสบการณ์ทางการเมือง ที่ได้เกิดปัญหาที่ประชิดตัวอยู่ในขณะนี้ แค่มือสมัครเล่นที่ฝึกงานกันอยู่ รัฐมนตรีบางท่านในกระทรวง ไม่พร้อมที่จะทำงาน มองไม่ออก แถมสายตาสั้นมองไม่เห็นทางแก้ปัญหา เพราะไม่รู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร จึงต้องหาตัวช่วยเลือกคนใกล้ชิดอำนาจเดิม ที่อยู่คนละขั้วมาเป็นเลขา ผิดฝาผิดตัว ให้เด็กๆมันก้มหน้าหัวเราะ รู้สึกขำขันกับคำพูดของข้าราชการ เอานายไร้หัวคิดมาเดินนำพวกเขาได้อย่างไร หลายต่อหลายเรื่องที่ราชการเคยร่วมกันโกงในงบประมาณดูแลต้นน้ำลำธารป่าไม้ ไฟป่าหน้าแล้งที่กำลังรุกคืบมาในอย่างเร็ววัน ต่างตั้งเรื่องใช้งบประมาณตามใจชอบ ไม่ต้องห่วงนายจะมาขัดขวาง เพราะวันๆเอาแต่นั่งเหม่อลอย คอยหาวันที่จะมาถึง อีกกี่เดือนที่จะกลับที่เดิม กลับมาปรึกษาบริษัทเหมือนเดิมดีกว่า มานั่งรับตำแหน่งรัฐมนตรี เห็นเพราะความจำเป็นต้องมาเป็นเพื่อความสบายใจของพี่ชาย ตั้งเป้าไว้ว่าจะเป็นใหญ่ แต่หล่นมาจากอำนาจไปแล้ว อย่างที่ไม่มีวันที่จะกลับไปอีก จึงต้องวางตัวน้องที่จับยัดเข้ามานั่งขัดตาทัพไว้ชั่วคราวอย่างที่เห็น ยังมีอีกหลายกระทรวง หลักๆ คืออีกหลายท่าน ไม่มีเวลาบริหารนโยบายที่เข้าถึงประชาชนได้ เพราะยังต้องมานั่งตรวจสอบตัวเสริมอำนาจ ในตำแหน่งเจ้าบ้านเจ้าเมืองทั่วประเทศ มารายงานตัว ยอมออกมาจากอำนาจเดิมมาอยู่ด้วยกันครบถ้วนหรือไม่ ถ้ามีใครดื้อรั้นก็โยกย้ายให้ตกต่ำไป นี่คืออำนาจของนักการเมืองที่ขึ้นมาเป็นใหญ่ในแผ่นดิน แทบทุกในรัฐบาล ตอนนี้นายกประเทศไทยคนใหม่ เศรษฐาทวีสินกำลังฝึกงาน ต้องใช้ความเป็นความตายของประชาชน เป็นแบบทดลองอยู่ครับ ชัยอารี สืบจากข่าว รายงาน